Thanks.
พูดอ่ะ
มันโดดลงปะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เออมันกระโดดลง ได้ไหม
โอ้ยหลังมา
อุ้ยด้านบน
โอ้ยมาตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
อุ้ย
เฮ้ย
หนีไปแล้ว
หลังมา หายโดนหลอยตูด
<laughs> มา
ปิดแม่งหมดเลยปิดแม่งให้หมด ข้างบนก็มีอ่ะ
อืมแล้วข้างบน
ไม่ยิงรถเราพังอ่ะเอ้ยไม่ใช่เลยนะ
ใช่
หนูไปไม่ได้ไม่มีรถไง
ใช่มาใช่ใช่
เฮ้ย
ไอ้เฮียนี่ยังอยู่อีกเหรอ
มันตาย
เออ
ระวังมันยิงทางรูนะ
เหรียญยังเยอะอะ เดี๋ยวจะไปช่วยมันยังไงอ่ะ
คิวสี่ไม่ต้องแล้วมาไม่ต้องแล้วผมมีคิวเยอะแล้ว
เออ
ไม่มีตู้แล้ว
หลังดาวเหรอ
เฮ้ย
ตรง
โอ้มึงยังอยู่อีกเนาะ
ใช่ข้างต้นไม้ข้างบน
ชุบได้ไหม ต้องให้มีตัวหรือเปล่า
Double kill.
เอ้ยมานี่เออ
มีอยู่
เอ้ยมาจะตั้งเครื่องดีดเอ้ย
มาดีดดีดดีดตาเครื่องดีดเลย
ตั้งแล้วเอ้ยดีด เออมีคนดีดสวนไปเว้ย กูไปขอแล้วแต่
ขวามือไม่ใช่คนหรอกขวามือเมื่อกี้
เฮ้ยข้างในมีคนข้างในข้างในขวามือในเนี่ยเออ เนี่ยที่สีสีเวลาเราเกิดอ่ะ ตายเอ้ยตาย
พบศัตรูแล้ว
หุยมันน่าจะมีตู้ชุบในนี้เนาะมันไม่น่าเอาออกเลยอ่ะ
เอ้ยนู่นนู่นเห็นไหมไอ้ตัวน่ะอยู่ช่องโล่ง
เสียดาย
เนาะ
อ่ะ ตะโขบไปดูดิ
เมื่อกี้เนี่ยมันมีคนดีดไปเนินข้าง
เกิด
มันมีคนข้างบนน่ะไหมคะ
บนนะ
เมื่อกี้เห็นอยู่อ่ะคนดักข้างบนน่ะ
น่ะขับรถมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถ
รถล็อกหรือเปล่าล็อกไหม ล็อกล็อกล็อก
โอ้ยรัดใครอ่ะรัดเอยเหรอรัดเอยอ่ะเอยไป
อ้าว ไม่เป็นไร
รัดเอยมึงทำไม เออ skill มามึงทำอะไรเนี่ย
ตัว มาสองตัวเลยขวา
มาเอยมา
แป๊บนึงนะจะ
ปลาสะโขบ
ชาร์จ
ช่วยด้วย
ยิงหลังหินเลย
ใช่ใช่พี่ไฟนี่ไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปชาร์จ
Triple kill.
อ้าว มีอีกไหมเนี่ย
อืมเดี๋ยวฝั่งนู้น
ช่วยด้วย
ตัวตัว
ฝั่งนู้น
ฝั่งไหนเอ่ย
หลังไอ้วอล
พบศัตรูแล้ว
น่ะ หน้า
เอา
ไม้
นี่เอ้ยยิงมันเอ้ยเอ้ยยิงมัน
เออ เออ
เออ <laughs>
เฮ้ย
ขับรถชาร์จกันเลยครับ
บวก43
<laughs>